สบายดี สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Kar V.P อีกมื้อนี้ ก็จะไปซื้อข้าวปลาย จะไปซื้อข้าวปลายมาเกลือไก่แต่ว่า จะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะตามหนทางอะสิพาทุกคนขี่รถเลาะบ้านไปเนาะแต่บางทีก็อาจจะบ่ได้ขี่เลาะหลาย สิเลาะไปหน่อยหนึ่ง สิพาทุกคนไปเบิ่งน้ำเซจำพร ก่อนสิไปเราก็ ใส่ผ้าปิดปาก มันก็ไกลเติบประมาณอยู่4หลักหรือว่า3หลัก ขี่รถจักรไปเด้เอาแล้วใส่ผ้าปิดปากก็ผิด ใส่ผ้าปิดปากก่อนจึงไป ว้ายรถใหญ่มากสบายดีกันอีกเทื่อหนึ่งทุกคนตอนนี้กะมาฮอดขัวพี่น้องนี่มาฮอดขัวเซจำพรแล้ว คือบ่อนที่กาจะไปซื้ออะนะฮะยังอีกประมาณอันนั้นพู้นวิดภาคขัวไปประมาณครึ่งหลักหรือว่าหลักปลาย ฮอดขัวเซจำพรทุกคนบ้านดงเห็นเอ้า มันอ่านบ่เห็นเนาะ เดี๋ยวกาจะพาทุกคนย่างไปเบิ่งเดี๋ยวขอใส่ผ้าปิดปากหน่อยหนึ่ง สิมาเบิ่งบรรยากาศโต๊ะข้างนี้ข้างในครัวก่อน จะพาทุกคนไปมันสิติงวิดีโอสิติงหน่อยหนึ่งนะทุกคน ก็ย่างตามทาง อ๋อเขาเจ้าตึกเบสสินะพู้น รถก็กายหลายนี่ก็จอดรถในนี่แหละก็สิย่างพาทุกคนเลาะเบิ่ง บรรยากาศก่อนหน่อยหนึ่ง นี่ ว่างามๆหนึ่งทุกคนอันนี้เป็นเซจำพรสินะ รถก็มันก็สิกายหลายนี่ ถูกเขาเจ้าลงตึกปลาทุกคนเห็นบ่นะ บรรยากาศคือว่าดีอยู่เดะ ลมก็แรงแรงตอนนี้นะ ผู้สาวน้อยนะ นี่ทุกคน ข้าสิพาทุกคนย่างมา วิดีโอมันอาจสิตี อ๋อเป็นหาดคักเลย เป็นหาดคักเลย เซจำพรพี่น้องเซตัวนี้นะ เขาเอิ้นว่าเซจำพร ขัวข้ามเซจำพร มันเป็นชายแดนต่อกับ บ้านดงกิโลกับบ้านดงเห็น ซี้นะ ฮอดแล้วดงเห็นอาจสว่างทอง เนาะเบิ่ง เขาเจ้าลงมาหาปลาบ่ รถใหญ่ก็หลายหลาย รถก็หลายลมก็แรงตอนนี้ สิพาทุกคนย่างเลาะหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเลาะแล้วเราจึงสิไปซื้อซี้นะ อ๋อ เวลารถใหญ่กายรู้สึกว่าขัวนี่สั่นวิวๆคือสิหักนี่แหละ นี่ทางนั้นบรรยากาศอยู่ลุ่ม คักเด้แหละพี่น้อง สิพาทุกคนเลาะไปสุดขัวแล้วก็เลาะกลับมาแล้วก็จั่งสิเมือ นี่ อ๋อ มักใหญ่เลยเซนะกะนี่ เซเบิ่ง คักเด้นี่ ตอนนี้น้ำยังบ่ได้ขาด อีกประมาณ2 เดือนแล้วก็ รถก็ไกลหลาย ย้านรถก็ปานนั้นบัดนี้ สิย่างไปสุดขัวเบิ่งนั้นแล้วก็โค้งมาเบิ่งนี้แล้วก็จั่งสิพาทุกคนนั่นไปต่อบัดนี้ รถหลายเลย เราสิขอข้าม คือสิไปบ่สุดแหละมันไกลแรง ย้านรถก็ปานนั้น วิดีโอติงแรงบ่วะ อ๋อ น้ำไหลคักเลยทุกคนพู้น บรรยากาศยังดีอยู่จ้า ขัวเซจำพร เขาเจ้าหาปลาอยู่พู้นหลาย หาปลาแล้วเขาเจ้าก็ลงมาเอาน้ำกินพร้อม มันสิมีน้ำสร้าง เขาเอิ้นบ้านเราฮ้องน้ำนิลเนาะที่เราเคยกิน เขาเอิ้นน้ำนิล ลงกินอยู่ผู้เดียวก็เอาไปปากว่าซั้นเนาะ ป๊าคักอีหลี เสียดายแต่ว่ามาผู้เดียวบ่มีหมู่ลง เดี๋ยวเราจอดรถปะไว้เราย้าน คันซั้นพาลงไปเบิ่งอยู่ลุ่ม โอ๊ย ว้าเหว่ว่ะ บรรยากาศน้อยหนึ่ง มาซื้อข้าวปลายแล้วก็แวะลิ้น มาซื้อข้าวปลายแล้วก็เลยว่าพาทุกคนมาเบิ่งขัวจั่งซี้นะ รถก็หลายย้าน โอ๊ยลืมเบิ่งว่าหมวกตัวเองขาด แต่พอคนจึงแนม แท้หมวกตัวเองขาด มันเป็นขัวเนาะ ขัวที่เชื่อมต่อระหว่างบ้านดงกิโลกับบ้านดงเห็น ทางพุ้นมันจะเป็นทางไปชายแดนลาวเวียดหรือว่าไปประเทศเวียดนามเนาะ ก็หลาย บัดนี้เราสิไปรถแล้วเราสิไปต่อ ไปเลยเด้อทุกคนบัดนี้ ย้านรถมาหลาย โหตอนนี้ก็ได้มาซื้อข้าวปลายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็มีแต่สิขอกลับเนาะทุกคนเนาะ บัดนี้ก็มีแต่สิขอกลับเมือบัดนี้ ซื้อข้าวปลายโลหนึ่ง4,000พอดีก็ซื้ออยู่10,000บัดนี้ก็สิขอกลับขี่รถกลับเมือเนาะพี่น้องแล้วก็สิขอจบคลิปเลย ตอนนี้แม่ท่าอยู่บ้านเดี๋ยวเราสิหาเนาะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า